และที่อยู่เบื้องหน้าของท่านนั้น มันคือถ้ำแห่งความรกร้างซึ่งเป็นที่อาศัยของสัตว์ดึกดำบรรพ์นานาชนิด และที่สำคัญ มันยังเป็นรังไข่ของไดโนเสาร์บางตัวอีกด้วย และเราก็ได้พบกับเจ้าเทอราโนดอน
โอ้เห็นไดโนเสาร์ไหม
ไดโนเสาร์ชนิดบินได้เหมือนนก มันคอยระแวดระวังอยู่บนหน้าผา จับจ้องทุกสิ่งที่เคลื่อนไหว
เห็นไหมเห็นไหมคะ
โดยเฉพาะไข่ที่อยู่เบื้องล่าง วันใด ออกหาอาหารไม่ได้ ไข่ของไดโนเสาร์ และเจ้าตัวอ่อนที่เพิ่งลืมตาดูโลก ก็คืออาหารชั้นดีของมันนั่นเอง
รู้งู
ไม่ใช่แต่เจ้าเทอราโนดอนเท่านั้น ไอ้เจ้างูยักษ์
ดูดูดู
ก็ยังไม่ละเว้น ที่รอคอยจังหวะเพื่อฉวยโอกาส
เห็นไหม
แย่งอาหารชิ้นเดียวกันนั้นมาเป็นเจ้าของ และเราหวังว่า มันคงไม่เห็นพวกเราที่นั่งอยู่บนรถเป็นอาหารเหมือนกับไข่ของไดโนเสาร์นะครับ
อันนี้มันอยากแหยงเกินไปนะ
ทานจากถ้ำรังไข่
ไม่กลัวอะไรเลยเหรอลูก
โอ้เจ้าบอนโทโซรัส
กลัวไหมคะนิ่งมาก
มันคือยักษ์ใหญ่
โอ้นี่อะไรเนี่ยลูก
คอยาวเจ้าแห่งหนองบึง
ตัวใหญ่เห็นไหม
มันคือไดโนเสาร์ที่ถือกันว่า เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกมีมา และที่ใหญ่สุดๆเห็นจะได้แก่เจ้าโซโลพอด ซึ่งมีน้ำหนักถึง30 ตัน หรือเท่ากับช้าง5 เชือก ไดโนเสาร์พันธุ์นี้ ชอบกินพืชเป็นอาหาร หนองบึงแห่งนี้จึงเป็นขุมทรัพย์แห่งอาหารของพวกมัน และใกล้กันนั้น เราจะเห็นไดโนเสาร์อีกชนิดหนึ่ง ขวามือนั่นไง มันมีชื่อว่าไทรซีราทอปส์
น้องเบลเห็นไหมนี่เห็นไหม
ไทรเซราทอปส์
ตัวใหญ่ไหม
ซึ่งเป็นชนิดกินพืชเหมือนกับเจ้าคอยาว
นี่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 
มันมีเขาสามเขา มีแผงที่หัวเหมือนจาน
โอ้เห็นไหมนี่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 
นั่นแหละ
บายบายก่อน
คืออาวุธไว้คอยป้องกันตัว
bye bye ก่อนเร็ว
ต่อไดโนเสาร์พันธุ์ดุร้ายที่กินเนื้อเป็นอาหาร
bye bye
บายบาย
แต่ก็ยังดีที่เจ้ายักษ์ใหญ่คอ
บายบายด้วยบายบาย
ยาว
bye bye ตรงนี้ bye bye
บายบาย
และไอ้หัวจานสามเขาพวกนี้
ตรงนี้ bye bye
มันไม่กินคน มันช่างน่ารักอะไรเช่นนี้
นั่นนายเห็นไหม
นู่นเห็นตรงนู้นไหม นู่นนู่นนู่น ตู้ตาย
เมื่อมีธารน้ำตก
ตาย
ก็น่าจะสันนิษฐานกันว่า
ไปทำตู้ตายก่อน
น่าจะมีมนุษย์อาศัยอยู่
อูมีน้ำด้วยน้ำตก
หลังจากที่พวกของไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้ว
น้ำตก bye bye น้ำตกก่อนลูก
จากนั้นมา
bye bye
สัตว์ที่มีชีวิต
อยากเล่นไหมออกมานี่มานี่
ก็ถือกำเนิดเกิดใหม่ขึ้นบนโลก ว่ากันว่า
โอ้นี่อะไรนี่ใครเนี่ย
เจ้าลิงจ๋อนั่นแหละ
โอ้นี่มนุษย์
คือบรรพบุรุษของมนุษย์ยุคนี้
บอกเขามานี่มานี่
และของพวกเรา
ยืนทำอะไรมานี่มานี่
เราจะเห็นชีวิตของมนุษย์ยุคนั้น
มานี่มานี่มานี่
มักมีที่อยู่อาศัยตามถ้
อันนี้มานี่
มานี่
ำตามแนวเชิงเขาที่มีหิมะ อันเป็นที่มาของแหล่งน้ำความอุดมชุ่มชื้น ซึ่งมนุษย์ยุคนี้
มีแฟนต้า
สามารถหาอาหารกินได้ โดยการล่าสัตว์ด้วยอาวุธที่ทำจากหินและไม้
อันนี้นี่นี่นี่
เครื่องนุ่งห่ม
นี่นี่นี่เห็นไหม
ก็ทำจากหนังสัตว์ที่เหลือจากอาหารนั่นเอง
โอ้
และใกล้กันนั้น ไอ้เขาหลังหนาม เหมือนขนเม่น พันธุ์นี้คือ แองคิโลซอรัส ทั้งลำตัวบึกบึน ทรงพลัง เหมือนรถถังหุ้มเกราะ จนไม่มีใครกล้าต่อแยกับมันได้เอาละทุกคน เส้นทางนี้ออกจะวิบากสักหน่อยนะครับ มีทั้งน้ำขัง พื้นผิวก็ขรุขระ
ตัวอะไรลูก
นั่นไง
กลัวไหม
เจ้าโคโดโม สัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ชอบความชื้นแฉะและยังได้ชื่อว่า จอมลักขโมยอาหารที่แสนดุร้าย แต่นั่นไง ไดโนเสาร์กะโหลกเหล็ก พาซีเซฟาโรซอร์
โอ้นี่น้องเบลเห็นไหม
ไอตัวนี้
ชน
พฤติกรรมของมัน
กัน
ช่างเหมือนกับแพะภูเขา
ถามเขาสิเจ็บไหม
ที่วิ่งชนกันโดยเอาหัวโขกกัน
เจ็บไหม
โดยเฉพาะพวกที่กำลังคึกคะนองและเพื่อการต่อสู้
สนใจ
โอ้
ณจุดนี้ ความดุร้ายกำลังจะเริ่มขึ้น เพราะเราได้เข้าถึงเขต
ว้าว
น้องเบลเห็นไหม
อันตราย ของพวกไดโนเสาร์พันธุ์กินเนื้อตระกูลต่างๆที่
ไดโนเสาร์
โอ
ขึ้นชื่อลื้อชาเห็นจะได้แก่
กลัวไหม ไม่กลัว
ไทแรนโนซอรัส
ไม่กลัวเหรอ
บางตัวนั้นมีแผงกระโดงเป็นแผ่นอยู่บนหลัง
ขยับ
จัดว่าหายากชนิดหนึ่ง
คนเนาะ
และทางด้านซ้ายมือนั่นไง เราจะเห็นไดโนเสาร์อีกชนิดหนึ่ง มีหงอนที่หัว ปากคล้ายเป็ด
อ้าว มันก็จะมาจื้อตรงนี้อย่าเดี๋ยวมันก็จะยืด
มีชื่อว่าพาราซอร์
โอ
นั่นไง
้
หงอนของมันช่างยาว แถมยังตัวเป็น
ตื่นแล้วโอ้
โอ
เหมือนกับเป็นถุงล้มที่มีไว้เพื่อการหายใจ
ไม่ต้องตกใจดีไหมลูก
แต่ที่แน่ๆมันอาจหายใจไม่ออกก็ได้
คือมันตั้งตัวแล้วไง
ถ้าหากเป็นเหยื่อของเจ้าไทแรนโนซอรัสอันแสนดุร้าย
บายบาย
ที่อยู่ใกล้ๆนั่นเอง
บาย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 
บ๊ายบาย
และเมื่อพูดถึงเจ้าทีเร็กซ์
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
หรือไทแรนโนซอรัส
เออ
จะมีใครบ้าง ที่ไม่รู้จักถึงความร้ายกาจ
ไหนหัวใจอะลูก
ที่กินสัตว์ที่อ่อนแอกว่าเป็นอาหาร
ไอ้หัวใจไหนไอ้หัวใจตรงนี้
มันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวจริงๆและเมื่อมันยืน จะสูงราว5 เมตร และมีความยาวจากหัวถึงหางถึง14 เมตร พละกำลังจากท่อนขาอันใหญ่โตซึ่งเต็มไปด้วยมัดกล้ามแม้มือจะเล็ก แต่ก็มีกรงเล็บที่แหลมคม กรามและหัวใหญ่โต
โอ
เขี้ยว้โค้ง
แรปเตอร์ป่ะ
ราวกับคมเคียวนั้น
ขาเห็นขาไหมขาตะกุยใหญ่เลยลูก
สามารถขบเคี้ยวเหยื่อ และฉีกให้เป็นชิ้นๆในพริบตา ไม่เชื่อ
ไหม
คุณจะลองเข้ามาเคี้ยวดูในปากก็ได้นะครับ
โอ้นี่ โดนกินเห็นไหมน้องเบลโดนกินเห็นไหม
ไกลออกไป คือไดโนเสาร์พันธุ์ต่างๆ
โอ้
โอ้กินเลือดเต็มปากเลยลูก
เจ้านั้น กำลังหนีภัยอะไรสักอย่าง แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราขอเตือนคุณว่า
เจ็บไหม
ดูสิเจ็บไหม
พวกเราทุกคน กำลังเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่สามารถคาดเดาได้
เจ็บไหม
เพราะที่นี่ มหันตภัย กำลังคืบคลานมา เราขอให้ทุกท่านเตรียมตัว เตรียมใจ และอยู่ในความไม่ประมาท มีสิ่งใดที่ไม่พร้อม โปรดกรุณาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ผู้นำทางท่าน และในเมื่อทุกคนพร้อม
เขาฟันหาย แก่แล้วใช่ไหมเราเนี่ย
โอ้
ภูเขาไฟระเบิดเป็นอีกหนึ่งสาเหตุ ที่สันนิษฐานกันว่า ทำให้ไดโนเสาร์ ภูเขาไฟระเบิด ภูเขาไฟระเบิดเป็นอีกหนึ่งสาเหตุ
เห็นภูเขาไฟไหม
ที่สันนิษฐานกันว่า ทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปจากโลก นักวิชาการ ต่างคาดเดา และวิเคราะห์การล้มหายตายจาก
โอ
ของได้โนเสาร์ไว้เกือบ
ไดโนเสาร์
ตัวใหญ่ลูกล้ม
10 สาเหตุ
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่
หายตายจากเลย
แต่ที่แน่ๆ เมื่อมีลูกอุกกาบาตพุ่งชนโลก ก็ทำให้เกิดภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินไหวน้ำท่วม พืชและสัตว์ซึ่งเป็นอาหารก็สูญสิ้นไป จากนั้นมา ไดโนเสาร์ก็เหลือเพียงแต่ชื่อ พร้อมกับซากโครงกระดูก
น้องเมลน้องเมล
หรือฟอสซิลต่างๆไว้ให้พวกเราศึกษา ซึ่งผ่านมานับล้านล้านปี และต่อมา คนและสัตว์บนพื้นโลกก็ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่
มีช้าง
และมีวิวัฒนาการจวบจนกระทั่งปัจจุบัน
แล้วเปียกไหม
เราหวังว่าทุกท่าน
โอ้น้องเมลเห็นช้างไหม
คงได้รับความสุขสนุก
ช้างไหม ไหนช้างช้างช้างก่อน
และสาระที่น่ารู้
ไหนช้างช้างช้างก่อนเร็ว
จากยุคที่ไดโนเสาร์เจริญรุ่งเรืองที่สุดในโลก
ช้างตัวใหญ่ไหม
นั่นคือยุคจูราสสิก
ช้างตัวใหญ
ขอได้รั่บความขอบคุณจากเรา สวนสยามทะเลกรุงเทพ ใกล้กว่าทะเลอื่น คลื่นน้ำสะอาด
ว้าวกลับมาแล้ว
อ่า
ไม่กลัวเลย ค่ะ กลัวไหมหนู